สวัสดีจ้า บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันโดนหลายเนาะ <laughs> มื้อนี้ว่าสิมาหาเห็ดบดจ้ะ บ่ได้ บ่มี มาเก็บเห็ด เอ้ย มาเก็บดอกแคดีกว่าเนาะ
ดอกแคแดงครับ
ดอกแคแดง ดอกแคป่าจ้ะนี่
แคป่า
หาเก็บ หาเห็ดบดก็บ่มี มื้อนี้วันหยุดจ้า ว่างจากงานกัน เข้าป่าก็บ่ได้เห็ดพี่น้องเอ้ย เอา เฮามาหาเก็บดอกแคแดง เอาไปสุ่มน้ำมันหอย
จิ้มลวกกับน้ำพริกก็ได้ครับ
ลวกกับน้ำพริกเนาะ ลวกน้ำพริกจ้ะ นี่ดอกแคป่าว่ะ
แคป่าออกเหลืองๆ แดงๆ ครับ
ขมๆ ค่ะ รสชาติมัน แต่กินได้ แซ่บอยู่ เอาไปกินกับลาบ ทางเหนือเอาไปกินกับลาบจ้ะนี่ นี่แหละจ้ะ เฮาก็มาเก็บเอาดอกที่มันหล่นนี่แหละเนาะ เอาไปยำ ไปลวกกับน้ำพริก
ยำกินก็ได้
ยำใส่แคบหมู กิน <laughs> อาหารทางเหนือ บ้านเฮามีบ่เนาะทางอีสานฮะ บ่ฮู้ บ่เคยเห็นจักเทื่อ บ้านสาวแนทบ่มีนะ
มีแต่ดอกแคสีขาวๆ นี่
อ๋อ
แคขาว
มันบ่มีดอกแคต้นมันคือจั่งใดบุ
นี่แคป่าครับ
สาวแนทก็เพิ่งเคยมากินเนี่ย สาวแนทเคยมากินอยู่เชียงใหม่เนี่ย
รสชาติขมๆ หน่อย
จ้า คิดฮอดพี่น้องคือเก่าเด้อ บ่ได้พ้อกันดน บ่ได้มีเวลาว่างเลย ช่วงนี้ไปทำงานอัดบล็อกกัน ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อจ้า จะได้ก็คิดฮอด FC คือเก่า
นี่บ่าวชายสาวแนทพามาเลาะป่า
หาเห็ดบดคือเขาก็บ่ได้ ทางนี้บ่มีจ้า เห็ดบด เห็ดลม
ชมป่าธรรมชาติครับ
ไป อุดมสมบูรณ์ ขอนใดก็บ่มีว่ะ บ่ออก
อันนี้ต้นเมี่ยง
เออ ใบเมี่ยง
เมี่ยงใบชา
ใบชา นี่ต้นใบชา ใบชาที่เขาไปส่งชานมเย็นนั่นแหละจ้า นี่ อยู่นี่มีหลายเด้อจ้า ใบชา ที่เขาไปส่งชาขายให้เฮานั่นแหละจ้ะนี่ชานมเย็นนมหยังเนี่ย เฮาต้มใบชาอยู่นี่ สวนชาหลายหลาย กาแฟก็หลาย คุณน่ะต้นชาทั้งนั้นนะคะนี่ที่ต่ำๆเนี่ย เป็นใบชาทั้งนั้นเลย ใบชาภาษาเหนือ ภาษาเหนือฮ้อง
เมี่ยง
ใบเมี่ยง
ใบเมี่ยง
เก็บดอกแคก็ได้ย่าในเขานะอันนี้จ้ะเนี่ย
มีกาแฟครับนี่ มีต้นกาแฟ
มีทั้งต้นกาแฟ ไหนหน่วยมัน อ๋อ ไอ้ต้นน้อยๆก็หน่วยหลายอยู่
ประมาณ 3 ปีแล้ว
กาแฟก็มี ใบเมี่ยงก็มีเนาะ นี่ต้นใบเมี่ยง ใบเมี่ยงคือใบชา
ต้องเก็บเยอะๆครับ เอาไปลวกเขือ เก็บใบชาครับ ใบชา ใบอ่อนๆ
ใบชา เอาใบอ่อนมันไปยำใส่ปลากระป๋องค่ะเนี่ย แซ่บเด้อพี่น้อง บ้านเฮาทางอีสานบ่ได้กินดอก <laughs> ทางเหนือมันกินยำใส่ปลากระป๋องแซ่บ เก็บเอาใบอ่อนๆ ไปยำใส่ปลากระป๋องใส่ผักกาดหน่อย
เด็ดครึ่งใบ ครึ่งใบนั่นเองนะ เอาไปยำใส่ปลากระป๋องแซ่บแซ่บพี่น้อง ทางอีสาน บ่ได้กินกันนะมัน
มันบ่มี
บ่มีเนาะ ทางเหนือมีหลาย
ชาเขียวก็อีกแบบเนาะ อันนี้ชาแบบ ชานมเย็นชาเขียวๆมันบ่แม่นชาเขียว
ขมๆฝาดๆ
มันเป็นชาไทยอันนี้ ถ้าใครเขาจะที่เอายอดมันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราทานยังกันอยู่
ทางนี้ป่ายังอุดมสมบูรณ์ครับ อากาศก็เย็นครับตรงนี้ หนาว
บนดอยอากาศหนาวหนาวเนาะ
ประมาณ9 องศา 10 องศาครับ ตอนกลางคืนตอนเช้า
สายๆ สิก็ 9 องศา นี่จ้า งามๆ เลย ผักกูดธรรมชาติ
ดูใกล้ๆ ต้นมันเป็นแบบนี้ครับนี่
นี่ต้นผักกูด
นี่ยอดมัน
มื้อนี้เข้าป่าได้หลายผัก
อันนี้มาเก็บผักครับ
<laughs> มื้อนี้เก็บผักในป่าในน้ำห้วยเนาะ
ผักมาจิ้มกับน้ำพริก มีป่ากล้วยครับนี่ ป่ากล้วยป่า มีปี กล้วยป่าอุดมสมบูรณ์ครับ ไม่นักก็เหรอไม่เยอะบ่ เออผักกูด
ของ ถุงเมียตั้งเมีย ตั้งเมียมาเก็บ
วันนี้คุณย่าพามาเก็บผัก อายุ
84 85
84 ปีละ แข็งแรงอยู่
ยามาให้ห้องเอ้ยกายกายให้ ห้องกายเลิกเยอะเลย
ป่าผักกูดทางนั้นเลยครับ
ยายไม่เคยพามาเก็บทางนี้เลย ไม่เคยพามาเก็บผักกูดทางนี้
มาเจอไม่ใช่เจอเดียวคุณละ ก็มาดูนะกะ มีผมจะ
เขามาถึงไหนวันนั้นน่ะ
มีของมาหง มันก็ชวนไรอะกะ หนังไม่ได้หนัง ให้ใจไว้ ยาวฉันลง เรื่องหนังเนี่ย
นี่อะไรผักกูด หลายกำแล้วครับนี่ หลายห่อแล้ว เก็บใส่ถุงแล้ว
พ่อไหน
เก็บใบเมี่ยงอยู่ ไปยำ
เรื่องนี้เลย ก้อนเด็กนั่นอยู่ ปีกล้วย อันนี้กาแฟอาราบิก้าพันธุ์สีเหลือง
สีเหลือง
มีสีแดงก็มีจ้ะสีเหลืองก็มี
นี่สีแดงครับนี่ เก็บแล้วนี่
สีแดงมีนิด
นี่พันธุ์สีแดง
ไปยังเขาก็ อันนี้ ได้ดอก แต่ก็เราหาดอก
พวกมาเก็บกาแฟ
ใกล้จะหมดแล้วยายเนาะ
เออใกล้จะหมดแล้ว
ใส่
จัง
ข้าง
เออไม่ใช่ข้างเก้ามันนะกะ
เก็บกาแฟกัน
ยายล่าให้กี่
ได้
บาท
กิโล16 บาทดิบ
เออ 16
ก่อนหู ลืมหาก่อน
มันนี่ใช่มาขวายมากี้นี่
มันเต็มบ้านละ
มาติดวัน
เจ้ามาเจ้าได้ก็สาสามที่ก็ได้อยู่
คนของมาเจ้าอ่ะ
มาเจ้า
แล้วเจ้าก็หนาว
มันก็บ่ค่อยดกเนาะหรือว่ามันจะหมดล่ะ
หนาวอะใจลง
นี่นั่นเดี๋ยวฟ้าปิดหมดละ
ได้ปีกล้วยป่าครับ
ปีหนึ่งก็แกงอิ่มแล้วจ้ะ เอาไปเฮ็ดหมกปีเนาะ หมกปีใส่ไก่ โอ้ ปีบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย เอายากเอาเย็นพี่น้อง <laughs> ต้นมันสูง ก็ได้กะสิเมือกันล่ะจ้ะ อู้ ได้ผักจนเต็มมึง ได้ทั้งดอกแค ได้ทั้งผักกูด ได้ทั้งมะเขือเครือมึง เขือเครือ เขือส้ม มาสวนแต่ละเทื่อก็ม่วนเนี่ย
สวนในป่าครับ ของป่าอันนี้ครับ
มาหาเที่ยวป่าเที่ยวสวน ลาพี่ลาน้องปิ๊กบ้านกันเด้อ
ไปชมคลิปใหม่คลิปหน้าครับ คลิปอะหยังก็ติดตามกันนะครับ
ยามใดสิว่างเฮ็ดคลิปให้เบิ่งก็ยังคิดฮอดกันอยู่เด้อจ้า คิดฮอดกันแน่ คิดฮอดกันคือเก่า
ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ไปแล้วจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย